สวัสดีค่ะ วันอังคารที่ 26 มีนาคม พ.ศ. 2567 เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
นำบุญมาฝากนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง พระรัตนตรัยปกป้อง คุณลุงจำได้ไหมเมื่อเช้าเราใส่บาตรพระภิกษุสงฆ์กี่รูป
ใส่บาตรพระวัดบ้านค่าย3 รูป แล้วก็ถวายภัตตาหาร พระหลวงตาฝนอีก3 รูปอ่ะหลวงตาฝนพระตีแล้วก็ถวายท่านพระครู
ทั้งหมด 6 รูปนะคะ
6 รูป
วันนี้ป้าตาก็ทำบุญ กับพระภิกษุสงฆ์ทั้งหมด 6 รูปนะคะ แล้วก็เช้านี้ให้ดูเส้นทาง ที่เราผ่านมา ใน ผ่านบ้าน สะพานช้างมานะคะแล้วก็
ช้างมาแล้ว
เดี๋ยวป้าตาให้ดูทางดีกว่า ถนนเส้นนี้ก็จะตรง ตลอด ตั้งแต่บ้านปากทางบ้านสะพานช้าง ไปจนถึง ทะลุออก แยก สำนักทองใช่ไหมสายเนี่ยนะ
ใช่
แยกสำนักทอง
มาจาก หน้าไร่ของเกษตรศิริ
ก็จะตรงมาตลอดนะคะ เนี่ย แล้วก็เมื่อวาน ป้าตาพูดถึงคำว่า อนิมิตตธรรม มี5อย่าง ซึ่งเราไม่สามารถ เป็นสิ่งที่ไม่มีอะไรบอกเหตุให้เรารู้ได้เลย เป็นธรรม มีทั้งหมด5อย่าง หนึ่งเราไม่สามารถจะรู้ว่าเรา จะตายเมื่อเรา มีอายุเท่าไหร่ เพราะคนเราส่วนใหญ่จะคิดว่า แก่แล้วตายไม่ใช่ บางคน ไม่ต้องดูอะไรมาก ดูแค่อาทรนะ อาทร หลานของคุณลุงแดงเนี่ย ตายเมื่ออายุ 16 ย่าง 17 เห็นไหมคะ เราก็ไม่รู้เลยว่าเราอ่ะ จะได้อยู่สักเท่าไหร่ และเราจะตาย ดูอย่างคุณวินัยไกรบุตรสิ จากไปด้วยอายุ 54 เห็นไหม และสอง เราไม่รู้เลยว่าเราอ่ะจะตายวันไหน ไม่รู้เลยวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ และสาม ไม่รู้ด้วยว่าเราอ่ะจะตายที่ไหน จะตายที่บ้าน จะตายที่โรงพยาบาล หรือจะตายตามถนนหนทาง หรือนั่งเครื่องบินไปเครื่องบินตก เราไม่สามารถรู้ได้เลย นั่งเรือลอยลำ อาจจะตายกลางทะเลกลางน้ำ ก็ไม่รู้ นั่งตกปลาอาจจะพลัดตกจมน้ำตาย เห็นไหม เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า เราจะตายที่ไหน และสี่ เราก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่า เราจะตาย ด้วยโรคอะไร จะเจ็บไข้ตาย จะเป็นมะเร็ง จะเป็น เนื้องอกในสมอง หรือจะเป็นอะไรตายนี่ ด้วยโรคอะไรเราไม่รู้ได้เลย หรือ จะประสบอุบัติเหตุโรคเขาเรียกว่าโรคปัจจุบันทันด่วนเนี่ย เราก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่า เราอ่ะจะตายด้วยโรคอะไร และห้าสุดท้ายเนี่ย เราก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเรา ตายแล้วเราจะไปที่ไหน แต่เด็กยุคใหม่เนี่ยเขาจะคิดอยู่อย่างเดียวว่าการตายเนี่ย เป็นการสูญสิ้นสูญ แต่ไม่นะ มันไม่ใช่สิ้นสูญ แต่อันเนี้ยป้าตาจะรู้เลยว่าถ้าเราตายแล้วเราจะไปที่ไหนเนี่ย มันอยู่ที่การปฏิบัติตัวในปัจจุบันของเราเนี่ย และเราก็ไปวัดไปทดสอบบุญกุศลกัน ตอนที่เราจะตายว่า ถ้าเรามีสติ ในการ ตายเนี่ย เราก็อาจจะไปสุคติ แต่ถ้าเราไม่มีสติ ตอนตาย เรายังหวงจิตเรายังพะวงห่วงนั่นห่วงนี่ กังวลวิตกจริตทุรนทุราย อันเนี้ยให้รู้เลยว่าเราจะไปทุกขติ มันก็มีเหตุอยู่แค่ สองอย่างนั่นแหละ ถึงบอกว่า พระพุทธเจ้าท่านตรงตรัสสอนว่าพึงระลึกถึงความตาย อยู่เป็นนิจ ให้เราระลึกอยู่ว่าอย่างที่เมื่อวานที่ป้าตาบอกว่า ให้เราคิดอยู่ตลอดเวลาว่าถ้าวันนี้เรายังมีชีวิตรอดอยู่ได้พรุ่งนี้เราอาจจะตาย ก็ไม่รู้เลยนะว่าเราอ่ะ วันนี้รอดเช้านี้รอดกลางวันนี้รอดบ่ายรอดไหมเย็นรอดหรือเปล่ากลางดึกรอดไหมเราไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยนั่นน่ะเราระลึกอยู่ตลอดเวลาเลยว่า เมื่ออย่างป้าตาพอลืมตาตื่นมาสิ่งแรกที่จะต้องทำคือบุญกุศลสร้างบุญไว้เลยเผื่อเดินตกบันไดแล้วหัวฟาดพื้นตายอย่างน้อยจิตตรงนั้นน่ะก็ยังจะรู้ว่าเราอ่ะสวดมนต์ไหว้พระแล้วกำลังจะไปหุงข้าวถวายพระภิกษุสงฆ์ เนี่ย ทำอย่างเงี้ยเป็นกิจวัตรระลึกถึงความตายอย่าประมาท อย่าคิดว่า ยังไม่แก่แล้วไม่ตายอย่าคิดว่าเอ้ย เดี๋ยวก่อนรอก่อน รอไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้แล้วนะ เนี่ยคือสิ่งที่ป้าตากับคุณลุงแดงก็จะเตือนกันอยู่ตลอดเวลา คนเราโชคดีนะถ้ามีคนเตือน จงรู้ไว้เถอะถ้าเรามีคนเตือนเรา เรา ยัง ถือว่าโชคดี แต่ถ้าเกิดมาแล้วไม่มีใครเตือน ไม่มีใครห่วงหา อาทรเราเลยเนี่ย พึงรู้ไว้เถอะว่า คุณจะโดดเดี่ยว และเดียวดายจริงๆเลย ใช่ไหมคุณแดง
นี่ ยิ่ง
แล้วก็พรุ่งนี้ป้าตาก็
ครบ
อายุครบ
60
60 ปี
หลวงจะเลี้ยงนะ
ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเงิน600 บาทเนี่ย จะไม่เอามาใช้เลย จะเก็บเอาไว้ ดูซิว่า เวลาตายเนี่ย จะสามารถเอาเงินก้อนเนี้ย มาทำอะไรได้บ้าง มาสร้างบุญสร้างกุศลอะไรได้บ้าง ก็ มาลุ้นไปกับป้าตานะคะ ถึงบอกว่าในคลิปที่เราทำในแต่ละวันที่เราให้ทุกท่านได้เห็นเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะทำและให้รู้ไว้ว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยบุญกุศลที่เราสร้างสมมาเนี่ย มันนำพาเราไปทางไหน อย่างตัวป้าตาก็ไม่ได้ดี 100% แต่พยายามที่จะทำให้ดีที่สุด คำว่าดีที่สุดเนี่ย หมายถึงว่าดีแค่ นี้ไม่พอต้องทำให้มากยิ่งขึ้น ให้ดียิ่งขึ้น
วันนี้ว่าดีนะพรุ่งนี้ต้องดีกว่านี้
ใช่ วันนี้ก็ไม่ดีเพราะว่าวันนี้โกรธคุณลุงแดง เวลาป้าตาโกรธอ่ะ จะควบคุมอารมณ์โกรธไม่ได้ ก็เลยบอกว่าแล้วความน้อยเนื้อต่ำใจมันก็จะประดังกันขึ้นมาพอมันประดังกันขึ้นมาสิ่งที่มันอยู่ตะกอนที่มันอยู่ในใจใต้ ตะกอนที่มัน อยู่ ก้นบึ้ง ของจิตเนี่ย มันก็จะทะลึ่งพรวดขึ้นมาเลย นั่นคือการไม่อยากมีชีวิตอยู่ร่วมกับ คนพวกนี้ เห็นไหม จิตใต้สำนึกอ่ะ มันก็โผล่พ่วงขึ้นมาอีกเลยว่า อยากตาย เพราะการอยู่ร่วมกับคนพวกนี้มันทำให้จิตเราตก เห็นไหม เสร็จแล้วเราก็ต้องรีบทบทวนเลยว่า ถ้าเราฆ่าตัวตาย ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งเนี่ย มันก็จะทำให้บุญกุศลที่เราสร้างสะสมมานานเนี่ย สูญเปล่า สูญเปล่าเลยนะ เราเลยว่ามันก็ยังมาห้ามจิตของเราตรงนี้เลยว่า ห้ามคิดเช่นนั้นนะก็ถึงบอกว่าในตัวเราเนี่ยคุณรู้ไหมว่ามันมีตัวดี และตัวไม่ดีนะ
ตัวร้าย
มันมีมุมมืดอยู่ในตัวเราด้วยนะ รู้ไหม เหมือนอย่างคุณลุงแดงนะบางทีชอบพูดให้ป้าตาน้อยเนื้อต่ำใจ แล้วพอพูดไปเสร็จแล้วพอรู้ตัวพอโดนป้าตาว่าพอรู้ตัวก็จะขอโทษ บ้านเรานี่ก็แปลกนะ น่าจะไปเกิดเป็นญี่ปุ่นนะคนญี่ปุ่น ขอโทษขอโทษขอโทษ ก็ยังดียังขอโทษ เนี่ยค่ะชีวิตประจำวันของป้าตากับคุณลุงแดงเนี่ย มันก็มีให้เห็นอยู่เท่านี้เอง ออกจากบ้านไปหาหมอ ทาน้ำมันจากหาหมอทาน้ำมันก็กลับบ้าน ทำงานบ้านซึ่งป้าตาก็จะมีงานบ้านมากกว่าคนอื่นหน่อยแล้วก็วันที่ 28 ก็ต้องไปที่ชลบุรีเพราะว่านัดช่างติด Wi-Fi ที่คอนโด แล้วก็ เครื่องซักผ้าก็จะมาวันนั้น แล้วก็น้องอิ่มก็จะทำงานในวันที่ 1 เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอะไรที่จะต้องรีบหน่อย บ้านถามตรงๆเลยว่าการจัดบ้านของเราเนี่ย ยังจัดไม่เข้าที่เข้าทางเลยนะคะก็บอกน้องอิ่มว่าตั้งแต่เธอไปอยู่ไต้หวันเนี่ย แม่ก็ไม่ได้ทำบ้านอะไรมากมายก่ายกอง ส่วนใหญ่ป้าตาก็จะให้แต่คนมาทำความสะอาดแค่กวาดกระถูแค่นั้นเองส่วนเรื่องการจัดคงจัดของมันต้องเป็นหน้าที่ของเรา เอา ค่ะสำหรับวันนี้ป้าตากับลุงแดงก็ต้องกล่าวคำว่าเส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ชอบเรากดไลค์กดติดตามเราด้วยนะคะ